ใครมีข้าวดีดเยอะ มีหญ้าเยอะ โอ้โห หายนะเลยนะครับ วันนี้ การแก้ปัญหาที่พี่น้องใช้อยู่ ก็คือล่อให้มันขึ้นครับ หลังจากเกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ย ขึ้นน้ำมา พอให้ท่วมแปลง ล่อให้ข้าวดีดขึ้นครับ ล่อให้เมล็ดหญ้าขึ้น แทงยอดขึ้นมานะครับ แล้วก็ฉีดฆ่าเขาครับ สูตรลับของเรานะฮะ นี่เลยอะมิโนไอริน B1 ครับ พี่น้องจ๋า ฉีดตอนที่เราขึ้นน้ำมาแล้วนะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำแห้งเลย เมล็ดหญ้าเมล็ดวัชพืช ข้าววัชพืชหญ้าวัชพืชที่อยู่บนดินนะ ไปแล้วงอกมาแล้ว แล้วก็ใต้ล่างอีกนะ ยิ่งดินแตกระแหงด้วยแล้วนะ ไปแล้วครับ 5 เซน 10 เซนก็จะงอกขึ้นมาด้วย จากนั้นมาแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้า นะ ฉีดฆ่าเขาแล้วก็ตีดินไถดินทำนาต่อไปอะมิโนไอริน B1 ตัวนี้ ช่วยได้นะครับ IRI ดินพลิกชีวิต ดินดีก็มีตังจ้า